สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตแล้วก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเช่นเคยนะคะครม.อนุมัติงบกลางนะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทให้กับคนกลุ่มนี้นะคะ ใครจะได้บ้างนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะคะ แม่ตาลก็อยากขอกำลังใจเล็กน้อยๆนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่ตาลด้วยนะคะ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปด้วยนะคะ อนุมัติช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ สามพัน บาททั่วไทย หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ได้รับทุกคน ครม.อนุมัติงบกลาง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท จ่ายค่าจัดการศพผู้สูงอายุนะคะ สามพัน บาทต่อราย กว่า เก้าหมื่นสามพัน คนนะคะ ที่ประชุมครม.อนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นเงินสนับสนุนค่าจัดการศพนะคะ ของผู้สูงอายุตามประเพณี รายละ สามพัน บาท เพิ่มเติมในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณสมบัติของผู้สูงอายุที่ได้รับเงินค่าจัดการศพมีดังนี้นะคะ อายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และสัญชาติไทย เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยจะต้องมีหนังสือรับรองตามกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะกำหนด อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ ดูแลคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐนะคะ อปท.ที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณี ผู้ยื่นขอรับเงินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานนะคะ คู่สามีภรรยาหรือว่าเป็นญาตินะคะ ที่รับผิดชอบการจัดการศพตรงนี้นะคะ จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ตามทะเบียนบ้านของผู้สูงอายุนะคะ ที่สำนักงานเขต พม.จังหวัด ที่ว่าการอำเภอ เทศบาล หรืออบต.นะคะ ภายใน หก เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะคะ พร้อมเอกสารสำคัญ เช่น ใบมรณบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือหนังสือรับรอง บัตรประชาชน แล้วก็เลขที่บัญชีนะคะ เลขที่บัญชีธนาคารเนี่ยของผู้ยื่นขอก็ได้นะคะ และให้ไปขอแบบฟอร์มนะคะ แบบคำขอรับเงินสงเคราะห์ และรับรองผู้รับผิดชอบในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีนะคะ แล้วก็ไปทำเรื่องรับเงินตรงนี้มานะคะ เพื่อที่จะมาจัดงานศพให้กับผู้สูงอายุตามประเพณีต่อไปนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ช่วยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ตาลเข้ามาตอบให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ